หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย ด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่
ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเปิดโครงการส่งเสริมประเพณีลอยกระทงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 วันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 เวลา 18 นาฬิกานายรัฐพล นรดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมประเพณีลอยกระทงประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ณ สนามกีฬากลางเทศบาลตำบลเหล่าตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีของไทยอันดีงามให้เกิดขึ้นในท้องถิ่น พร้อมทั้งอนุรักษ์ส่งเสริมและสืบสานประเพณีลอยกระทงให้ดำรงอยู่รวมถึงส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีของประชาชนในพื้นที่โดยภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วยการประกวดขบวนแห่กระทงของหมู่บ้านตำบลและการแสดงดนตรี มหรสพ ท้ายนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยากล่าวว่าประเพณีลอยกระทงหรือประเพณียี่เป็งเป็นประเพณีที่สำคัญอย่างหนึ่งของไทย ซึ่งมีการปฏิบัติตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น เพื่อให้ความเคารพขอบคุณพระแม่คงคาที่อำนวยประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตอีกทั้งเป็นการขอขมาที่ได้ทำความเสียหายและก่อมลพิษในแหล่งน้ำประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีที่สืบทอดปฏิบัติต่อกันมาอย่างยาวนานนับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญจึงควรร่วมอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูเวทีต่อครอบครัวชุมชนและสังคมทำให้ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนรวมทั้งช่วยสร้างความรักความสามัคคีในครอบครัวโดยร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน